สวัสดีค่ะพบกับงวดนี้รวยถ้าคุณอยากรู้เรื่องเร้นมุมลับพร้อมมาสัมผัสกับตัวเลขที่จะนำคุณไปสู่หนทางความมั่งมีฝากกดติดตามช่องของเราเพื่อที่คุณจะไม่พลาดเรื่องราวเด็ดๆวันนี้นะคะเราก็จะมาบอกแนวทางในการหาตัวเลข2ตัวตรงแม่นๆกันค่ะโดยเราก็จะมีสูตรมาคำนวณให้ทุกคนได้เลือกซื้อกันอย่างเช่นเคยแต่ก่อนจะไปดูผลงวดที่1กันยายน 2563 เราขอย้อนไปคำนวณงวดที่ผ่านมากันก่อนค่ะเพื่อตรวจสอบความแม่นยำของสูตรนะคะบอกเลยค่ะว่าสูตรนี้ถูกตรงๆมาแล้ว4งวดติดๆด้วยกันพร้อมแล้วเราไปดูสูตรกันเลยค่ะในสูตรนี้นะคะก็จะมี2สูตรย่อยๆค่ะสูตรแรกก็จะเป็นหลักแสนบวกหลักแสนบวกหลักแสนบวกหลักพันบวกหลักร้อยบวก10บนและบวก2คงที่ค่ะสูตรที่2นะคะคือหลักหมื่นบวกหลักหมื่นบวกหลักหมื่นบวกหลักร้อยบวกหน่วยล่างบวกหน่วยล่างและบวก3คงที่ค่ะอย่างที่บอกไปนะคะว่าสูตรนี้เข้ามาแล้ว4งวดถ้าหากคุณไม่เชื่อนะคะก็ลองย้อนคำนวณดูกันเลยค่ะเอาละค่ะถ้าเข้าใจสูตรแล้วเราก็มาคำนวณงวดที่ผ่านมากันเลยโดยการคำนวณของแต่ละงวดนะคะเราก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้า1งวดเหมือนเดิมเลยค่ะมาเริ่มกันเลยค่ะนำผลของงวดที่1สิงหาคม 2563 แล้วก็คำนวณตามสูตรกันเลย วางตัวเลขให้ตรงตามสูตรนะคะ สูตรแรกก็จะได้เป็นเลข5บวกเลข5บวกเลข5บวกเลข9บวกเลข3บวกเลข9และบวก2คงที่ค่ะจะได้เป็นเลข8นะคะทุกสูตรนะคะเราก็จะใช้ผลหลักหน่วยเท่านั้นนะคะสูตรที่2ก็จะได้เป็นตัวเลขเลข6บวกเลข6บวกเลข6บวกเลข3บวกเลข2บวกเลข2และบวก3คงที่ค่ะจะได้เป็นเลข8นะคะและตัวเลขทั้ง2ตัวก็คือเลข88ค่ะผลเลข2ตัวงวดที่6สิงหาคมที่ผ่านมานั่นก็คือเลข88เลขเด่นก็คือเลข8นะคะเลขที่เข้าก็ตรงตามผลออกค่ะเอาละค่ะก็มาถึงงวดที่ทุกคนรอคอยนั่นคืองวดที่1กันยายน 2563 เราก็นำผลของงวดที่แล้วมาเลยค่ะคำนวณตามสูตรทั้ง2สูตรเหมือนเดิมเลยนะคะสูตรแรกก็จะได้เป็นเลข9บวกเลข9บวกเลข9บวกเลข5บวกเลข8บวกเลข1และบวก2คงที่ค่ะจะได้เท่ากับ3นะคะสูตรที่2นะคะก็จะได้เป็นเลข4บวกเลข4บวกเลข4บวกเลข8บวกเลข8บวกเลข8และบวก3คงที่ค่ะจะได้เท่ากับ9นะคะก็จะได้เลขหวยเด็ดๆ1ชุดนั่นคือเลข 39 เลขเด่นชุดนี้ก็คือเลข 3แต่ถ้าคุณชอบเลขไหนหรืออยากสลับตัวเลขหน้าหลังเพิ่มก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนกันเลย เรามารอลุ้นผลพร้อมกันดีกว่านะคะว่าจะตรงหรือเปล่า แต่อย่างที่บอกไปค่ะว่าการคำนวณที่เราคิดมานั้น ถือเป็นแนวทางในการให้คุณได้เลือกซื้ออีกช่องทางหนึ่งเท่านั้นค่ะ เลขจะเข้าหรือไม่เข้า ก็ต้องหวังพึ่งโชคลาภและดวงด้วย อย่าลืมนะคะ ถ้าคุณอยากรู้เรื่องเลขเด็ดหวยดัง เรื่องเร้นมุมลับ และสูตรคำนวณเลขเด็ด 2 ตัวตรงๆแบบนี้ อย่าพลาดที่จะกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ช่องของเรา เพื่อเป็นกำลังใจในการแบ่งปันเรื่องราวเฮงๆ กับงวดนี้รวย